สวัสดีค่ะ ดิฉันปภาพิชญ์ ปานทอง ได้ทำธุรกิจกับบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คเต็มตัวค่ะ พอลีน่า ให้ได้ค่ะ สุขภาพ เงินและเวลา บริษัทพอลีน่ามีสินค้าที่มีคุณภาพด้านดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร ซึ่งเป็นที่รู้จักมานานมากกว่า 60 ปี และสินค้าด้านการเกษตรชีวภาพ 100% แผนธุรกิจทำง่ายเข้าใจง่าย เหมาะสำหรับกลุ่มที่ต้องการอาชีพเสริม และกำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนน้อย ผู้ที่ว่างงาน แม่บ้านตกงาน หรือกลุ่มผู้ที่หลังเกษียณ การทำตลาดทั้ง ออนไลน์และออฟไลน์ สนใจติดต่อ 087-028-8058 ปภาพิชญ์ ปานทองนะคะ พอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆ ที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี สวัสดีค่ะ